นี่ดูสภาพโทรศัพท์ ตอนนี้ที่ใช้อยู่ แบตบวม ต้องแปะสกอตเทปอย่างเงี้ยไม่รู้มันจะระเบิดตอนไหน ถึงยังพอใช้ได้อยู่ รุ่น Oppo A5 ดูสภาพ นี่ยืมโทรศัพท์เขามาถ่าย เนี่ยแบตมันบวม ป่องเลย นี่แปะสกอตเทปไว้ไม่มีสกอตเทปได้ไงไม่อยากแกะออก